อันนี้ก็คือสะพานโค้ง เหมาะสำหรับมาถ่ายรูป นะครับ เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูป ตัวนี้นี่เป็นสะพาน ข้ามคลองน้อยๆ แล้วก็จะมีทาง ที่เอาไว้เดินเลาะเลียบกับริมน้ำ อันนี้คือทางเดินสำหรับ เดินไปชม รอบๆอุทยานนะครับ เราสามารถ เช่าจักรยานปั่นจักรยานได้นะครับ รอบๆเลย มันจะมีจักรยานให้เช่าอยู่ข้างหน้านะครับ เส้นทางก็ร่มรื่นดีนะครับ เหมาะกับการเดินมาพักผ่อนแล้วก็ ปั่นจักรยานนะจะเป็นต้นไม้พุ่มไม้ ซ้ายมือก็จะเป็นพวกศาลาพวกสระบัว ส่วนขวามือก็จะเป็นแม่น้ำที่เป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลา นะที่เราให้อาหารปลากันมา พื้นที่ปฏิบัติการนิสิตสาขาวิชาประมง เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมการเกษตร เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่ามันมีอะไรนะครับ นี่ฮะเข้ามายังจุดภายในก็จะเจอเจ้าสองตัวนี้ครับกำลังนอนเล่นน้ำ สบายใจ สิ่งนี้คือ จระเข้น้ำจืดนะครับ เป็นจระเข้ตัวจริง ในบ่อนี้ตอนนี้เหลือแค่2ตัวเนาะ ก่อนหน้าเคยเหลือเยอะอยู่นะ แต่รอบนี้เหมือนจะเหลือแค่2ตัว เนี่ยกำลังนอนกัน น่ารักตะมุตะมิเลย น่ากอดมากเลย เป็นตะเพงเป็นตะกอด ก็กิ้งก่านี่แหละนะครับ แต่ตัวใหญ่ไปหน่อย ดูดินอนอาบแดดนิ่งเลย นี่ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องขึ้นมาข้างบนนะครับเขาจะกันไว้ ให้เรามาดูจระเข้ จากมุมบน โอ้ บ่อจระเข้ นี่ครับคือจระเข้ บ่อจระเข้อยู่ที่ หลังอุทยานบัวนะครับ บ้านท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับก็จะมีจระเข้ให้เราได้ดูนะครับจระเข้ตัวเป็นๆจระเข้น้ำจืด วันหยุดก็พาครอบครัวมาดูได้นะครับ อยู่ที่ ข้างหลังอุทยานบัวนี่แหละก็จะเป็นโซนเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นบ่อของจระเข้ บ่อเลี้ยงจระเข้ จะมีให้ดูทั้งข้างล่างและก็ข้างบน โอเคฮะ อย่าลืมพา เมียมาโยนบ่อจระเข้นะ หยอกๆนะทุกคนหยอกๆนะจ๊ะ จุดนี้นะครับก็จะเป็น ทางที่สร้างไว้สำหรับเดินลงไปยังศาลากลางสระบัว นะครับก็จะเป็นสะพานไม้ ข้างๆก็จะเป็น ดอกบัว นะครับก็จะมีจุดที่ไว้นั่งเล่นนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นศาลา ศาลาก็จะมีอยู่สองหลังนะครับเป็นศาลากลางน้ำสระบัว ถัดไปด้านโน้นขาวๆโน้นก็จะเป็นพญานาคนะครับพญานาคสีขาว ตอนนี้ดอกบัว ไม่ออกดอกเลยนะครับก็ ออกไม่เยอะนะครับก็ยัง ฝั่งโน้นพอไม่ สีนี่มีอยู่ อุทยานบัว ของ สกลนครบ้านเรา นี่เดี๋ยวพาดูดอกบัว นี่สีอะไร อันนี้สีออก ชมพู ส่วนอันนี้จะเป็นสีเหลือง อันนี้สีเหลือง เดี๋ยวเราไปนั่งพัก ยังศาลา คนก็จะมาถ้าวันธรรมดาคนจะมาช่วงแลงๆนะครับ หรือว่าช่วงเย็นๆคนจะมาเยอะ เสาร์อาทิตย์นี่ก็ จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเป็นวันหยุด นะยิ่งเฉพาะว่าวันหยุดนะใกล้จะถึงเนี่ย 3-4 วันเนี่ย
ร้อน
ถ้าไม่มีที่ไปก็นี่ครับแวะมาพักผ่อนหย่อนใจมานั่ง ชมวิวดู ต้นไม้ดูธรรมชาติดูจระเข้ดูปลาดูดอกบัวอยู่ที่ อุทยานบัว อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสกลนครนะอยู่บ้านท่าแร่นะ
ลงมาแล้วเหรอ มันมีปลาด้วยนะหมู มันเป็นปลาตะเพียน มันมีปลาด้วย
เดี๋ยวครับมาเดินกันต่อนะครับ เดินชมภายในอุทยาน ข้างหน้าก็จะมีศาลาอีกเด้หนึ่งจุด ใส่หมวกก่อนเดี๋ยวโดน เล่นนะ ผมไม่ใช่วัยรุ่นเขมรนะ ที่เห็นเบื้องหน้าของพวกเราตอนนี้ก็คือ เป็นพญานาคขาวนะครับ ก็ ม้วนตัว ล้อมรอบ ดอกบัวนะครับ นี่ก็คือ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็น แลนด์มาร์คสำคัญของอุทยานบัวนะครับ นี่ก็จะเป็น นี่ครับ อุทยานบัวป้ายอยู่ด้านนี้นะครับ มาเบิ่งกัน นี่คือพญานาคสีขาวนะ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีจุดที่แบบธูปเทียนไหว้สักการะนะครับ ใครได้เห็นคลิปนี้ก็ ขอให้มีโชค มาดู พญานาคขาว อยู่ที่อุทยานบัวนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินเบิงรอบๆ เดินอ้อมๆ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เลย องค์ใหญ่เนาะขออภัย องค์ใหญ่เพื่อองค์ใหญ่เนาะ องค์ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นส่วนหางดิ ส่วนหางของพญานาค โอ้โห สวยๆ มาเบิ่งใกล้ๆ ว่าองค์ใหญ่ขนาดไหน พญานาคก็หันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นี่ครับ คือจุดแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยว ริมถนน หมายเลข 22อยู่ ช่วงบ้านท่าแร่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ไม่ไกลนะครับจากตัวเมืองนะครับ ขับรถมาก็คืออยู่ริมทางเห็นเลย มันจะเป็นของ แลนด์มาร์คของหนองหานนะครับ บ้านแม่น้ำหนองหาน โอ้รอด มีสนามเด็กเล่นด้วยนะ ด้านโน้น ไปออกกำลังกายพาลูกพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนห้องน้ำมีไว้บริการ นี่ครับ นี่ก็เหมาะกับการมาเดินเล่นมานอนพักผ่อน เยี่ยมเลยนะครับ
น้ำที่ใช้ล้างก็เป็นน้ำมนต์
เฮ้ย
น้ำมนต์
ร้อน